ถ่ายมันมืดแล้วบ่ได้ถ่ายตอนไปยามมาแต่นา มาแต่นาเนี่ย กลับจนค่ำ ไปเอาขึ้นแล้วก็มาเลยบ่ได้ถ่ายตอนบ้าน
นี่ค่ะพี่น้องจ๋า มาถึงแล้วค่ะข้าวเจ้าดอกพยอมจ้ะข้าวหอมมะลิ เป็นข้าวเจ้าดอกพยอมพี่น้องจ๋า มัน ตอนนี้ ดอกพยอมมันจะหยอดทีหลังพี่น้องจ๋าอันนี้คือเป็นที่หว่านนะคะอันนี้ไม่ใช่หยอด อันนี้หว่านเอาค่ะมันจะมีช่วงเขียวๆข้างล่างเนาะเนี่ยจ้ะที่ดำเอาค่ะ ทำเป็นก้าแล้วก็ดำปักดำเอาเนาะ ไม่รู้มันจะเป็นเมล็ดให้แค่ไหนไม่รู้พี่น้องจ๋าตอนนี้คือฝนก็หยุดตกตั้งนานแล้วเนาะ ฝนหยุดตกนานแล้วแต่ดินยังมีความชื้น แต่ไม่รู้ว่า เขาจะเป็นไอ เม็ดให้เราแค่ไหนเนาะ เพราะว่าน้ำมันหมดไปแล้วไม่มีน้ำนะคะพี่น้องจ๋าเพราะเราทำอยู่ไร่ ทำอยู่ปลายไร่ตอนนั้นจะปลูกมันแก้วกับมันสำปะหลังอยู่แถวนี้พี่น้องจ๋าแล้วทีนี้ฝนมันตกเยอะมากมันทำไม่ได้มันสำปะหลังกับมันแก้วมันเน่าก็เลยเอาออกก็เลยเอาข้าวไร่มาหว่าน เนี่ยข้าวดอกพยอมนี่ก็เป็นข้าวไร่พี่น้องจ๋า ให้ดูชัดๆพี่น้องจ๋าข้าวดอกพยอม มันจะมีปลายเมล็ดเป็นดำๆพี่น้องจ๋า เนี่ย ปลายเมล็ด เป็นดำๆเหมือนงาพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ พี่น้องจะเห็นชัดไหมคะเนี่ย เดี๋ยวจ้ะ เนี่ยจ้ะเนี่ย เป็นเหมือนเมล็ดงาพี่น้องจ๋า ปลายเมล็ดเป็นดำๆเป็นจุดดำๆพี่น้อง ดูสิ เนี่ย ลูกทุ่งสนธยามาเดินอย่างนี้มันจะโดนเกสรร่วงไหมพี่น้องมันจะเป็นอะไรไหมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะ ตรงปลายเมล็ดนะมันจะเป็นดำๆจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย สังเกตดูนะคะ นี่คือข้าวดอกพยอมจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวดอกพยอมนี่ เอ๊ะจะเดินลุยไปดีไหมนี่คือกำลังเป็นเม็ดแล้วลูกทุ่งสนธยาจะไม่ลุยไปเยอะนะ เนี่ยค่ะอันนี้คืออยู่ตรงร่มนะคะพี่น้องจ๋านั่นคือตรงแดด นี่อันนี้คือหว่านก่อนค่ะพี่น้อง ส่วน เขียวๆตรงนั้นนะยังไม่ออก อัน ดอกนะคะพี่น้องจ้ะอันนั้นคือดำเอาค่ะดอกพยอมเหมือนกันค่ะ นั่นน่ะเขียวๆนะคือดำเอา ตรงนี้คือหว่านก่อนพี่น้องจ้ามันออกดอกแล้ว ออกรวงแล้วแต่ไม่รู้เขาจะทำเม็ดให้แค่ไหนเนาะพี่น้องจ้าเพราะว่ามันหมดฝนไปแล้ว แอบบังนิดๆค่ะพี่น้องแต่ก็เตรียมใจหน่อยทำใจไว้หน่อยถ้าเขาไม่เป็นเม็ดให้เพราะสังเกตดูตรงนั้นน่ะ มันจะเป็น ขาวๆน่ะ มันจะมีรวงช่อขาวๆด้วยพี่น้องจ๋า เนี่ย ตรงนั้นน่ะ เป็นช่อขาวๆอ่ะเหมือนเม็ดลีบอ่ะเหมือน อาจจะไม่เห็นเนาะไก่สนธยาก็ต้องไปเกี่ยวเขาต่อเฝ้าเกี่ยวให้มันเหลวพี่น้องจ๋าคนอื่นเขาเกี่ยวรถกันบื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 นแป๊บเดียวหมดไปแล้ว ลูกทุ่งสนธยากับพ่อใหญ่เสิร์ช เกี่ยวกันสองคนเกี่ยวมือพี่น้องจ๋าดำกับมือก็เลยเกี่ยวกับมือ ยังไหวอยู่ก็เลยทำต่อ ถ้าไม่ไหวยังคอยจะช่วยเอารถ <laughs> ยังคอยจะเอารถเขามาช่วยพี่น้องจ๋า ค่ะแค่นี้ค่ะพี่น้องจ๋ามีจังใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งไหมเนาะจ้ะข้าวดอกพยอมกับข้าวเหนียวภูพานจ้ะข้าวเหนียวภูพานเนี่ยโอเคแล้วค่ะเห็นเม็ดแดงเต็มแล้วค่ะ รอแต่เวลามาเกี่ยวค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะรีบมาให้ มันจะได้ไม่ตกไม่หักเสียดายเนาะ พี่น้องจ๋าจังใดก็ฝากกดติดตามให้ลูกทุ่งสนธยาในเด้อจ้าช่วงนี้ก็อาจจะบ่มีเวลาไปทักทาย พี่น้องเพื่อนเพื่อนเท่าใดเนาะพี่น้องเพื่อนเพื่อนก็อย่าเสียใจอย่าเฝ้าหนีจากกันไปเด้อจังใดก็ให้กำลังใจอยู่นำกัน ตลอดไปพี่น้องจ๋าช่วงจังหวะมาเฮ็ดหน้าละ เนี่ยเฮ็ดสองคนพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามากับเฝ้า เฮ็ดเบียกเนาะ ทั้งเลี้ยงไก่ทั้งสวนบักท่านน้ำ พ่อใหญ่เสิร์ชแกก็วิ่ง ไปอันใส่ปุ๋ยบักท่าน แล้วก็ให้เขาไก่ลูกทุ่งสนธยาก็ติเตรียมกับเขาวกับน้ำหุงข้าวซักผ้าอีหยังแล้วแล้วก็ติพากันมาเกี่ยวเขา บ่ท่านได้มืดบางมือก็มืดเลยจ้ะบางมือนี่มืดไปให้อาหารไก่มืดเลยพี่น้องจ้ะ อาหารไก่เนี่ยเอาไปให้มืดเลย เดี๋ยววันนี้แค่นี้นะพี่น้องจ้ามาอัปเดตให้ดู มาอัปเดตให้เบิ่งจ้ะค่ะแค่นี้เนาะจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ลูกทุ่งสนธยาในเด้อฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องนะพี่น้องจ้าเห็น อยู่นี่มันห่มเลยจ้ะ มันร่มมันร่ม เพื่อนจ้าฝากกดติดตามให้ลูกทุ่งสนธยาหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ